นี่นะทางเดินไปหาเห็ด แต่ป่าเห็ดจ้าป่าเห็ด เจออีกแล้วหนึ่งดอกกำลังสูงสูง เก็บเก็บเก็บ เก็บเลยจ้า ฮะ อึบอึบอึบ นี่ เห็ดระโงก นี่เจออีกกลุ่มหนึ่งจ้าคุณคะ นี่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  นี่จ้านี่จ้ากำลังเป็นไข่ไข่ เก็บเก็บเก็บเราไม่เก็บเดี๋ยวคนอื่นเขาก็เก็บ โอ้ป้าจีเจอเห็ดแล้วนี่นี่เห็ดละโงกมาดูสิเพื่อนเพื่อน มาเก็บตอนเย็นเย็น มันเลยขึ้น เป็นตุมๆแบบนี้ กำลังเป็นไข่ โอ้โหเจอสองดอก เจออีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง5 ดอกกลุ่มหนึ่งเลย ต้องบุกป่าเข้าไปเอานะเนี่ย เก็บเลยเก็บเลย สดสดจากป่า เก็บมาเก็บมา อุ้ยจ้ะ นู่นอีกสอง โอ้โห เต็มเต็มเลย นี่ในถังนี่จ้า ป๊าดอันนี้ดอกใหญ่คัก เก็บเลยจ้าเก็บเลย
โอ้โห
เจอแล้วได้แล
บักใหญ่เลยครั้บอ่ะ
ว โอ้โห ยุง3 ดอก โอ้ยขาหักเลยอ่ะ หักเลยหักเลย
มันมีตุ้มๆอีกเปล่าตรงนั้น
นี่จ้า เย็นนี้เรากินแกงเห็ดระโงก เขายายเที่ยงโอ้โห อุ่นแพนไปใส่พริกคุกเลย
อ้าว ฮะ นี่นะครับ เก็บเล่นๆ ตอนเย็นๆ ไม่ได้มาตอนเช้า ชาวบ้านเขาเก็บไปหมดแล้ว
ตอนเช้าชาวบ้านเอาไปหมดก่อนเราละ ทีนี้เรามาถางไร่เราก็เลยแวะดูเก็บ ดูซิว่ามันจะเหลือไหม นี่มันชอบมาขึ้นใต้ต้นหมากข้อนี่จ้ะ รู้จักไหมจ๊ะ บักกอ บ้านเราเอิ้นบักกอ ข้างในมันเป็นเหมือนถั่วน่ะ เหมือนเม็ดเกาลัดน่ะ มันร่วงลงมาเปลือกมันก็หลุดออกเนี่ย ป้าจีจะเก็บไปต้มกิน กินได้นะ ปาด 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 หลายคัก ชาวบ้านเขากินไม่เป็น ป้าจีเคยกินตั้งแต่สมัยเด็กๆ ไหนลองงัดดูสิ งัดทางงัดดูสิ โอ้ นี่ขาใหญ่อยู่ งัดทางงัดดู เห็ดปวก ลุงพลอันไปบุกก่อนแล้ว สามดอก ให้มันเกิดอีก มีห้าดอก ตำป่นได้เลย จ้า เดี๋ยวไปหาต่อ